ก็ถึงเวลาค่ะที่เราจะต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนอยากให้มีชื่อตัวเองในตลาดเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแต่ว่าราคาไม่แพง สวัสดีค่ะพอลลี่ พลิน นันทขว้างนะคะเป็นเจ้าของแบรนด์เครื่องสำอาง POLLY ROSE ค่ะ พอลลี่ทำแบรนด์เครื่องสำอางมาหลากหลายนะคะเริ่มต้นเลยก็ที่ SSUP นะคะก็คือทำกับแบรนด์ Oriental Princess เราอยู่ในหมวดของการตลาดจะเน้นในการตลาดและก็ผลิตภัณฑ์จากนั้นก็ได้ไปร่วมงานกับแบรนด์เครื่องสำอางของนิวยอร์กชื่อ NARS ก็ถึงเวลาค่ะที่เราจะต้องก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนบ้างนะคะแล้วก็เป็นที่มาที่ว่า เราออกมาทำแบรนด์ของตัวเองอยากให้มีชื่อตัวเองในตลาดคำว่า rose เนี่ยเป็นดอกไม้ที่เราชอบและเป็นราชินีแห่งความงามนะคะ POLLY ROSE คือเป็นตัวแทนความงามจากพอลลี่ที่อยากมอบให้แก่คุณค่ะ ด้วยคอนเซปต์ของแบรนด์ตั้งแต่เริ่มเนี่ยเราตั้งใจอยู่แล้วว่าเราจะสร้างผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพแต่ว่าราคาไม่แพงตัดสินใจที่จะเปิดตัวแบรนด์ POLLY ROSE ด้วยแป้งพับนะคะเพราะว่าจริงๆแป้งเนี่ยก็คือเป็นตลาดที่ใหญ่มากในเมืองไทยอยู่แล้วค่ะและแป้งเป็นอะไรที่ทุกคนต้องใช้และเราเนี่ยมาเปิดตัวในช่วงที่ โควิดนะคะเรารู้อยู่แล้วว่า color เนี่ยมันหล่นไปหมดเลยคือคนไม่ใช้ไงแต่แป้งเนี่ยก็ยังต้องใช้อะในตลาดก็ยังมีช่องว่างอยู่เพราะมันเป็นตลาดที่ใหญ่ในตลาดเนี่ยแป้งผสมพื้นที่ที่ไม่มีซิลิโคนเนี่ยมีอยู่น้อยมากก็พยายามพัฒนามาเรื่อยๆจนที่สุดก็ได้ลองทำกับนักวิจัยก็ไม่มีซิลิโคนก็ยังได้อะซึ่งตอบโจทย์ทั้งคุณสมบัติหลักแล้วก็ได้ value added คือไม่มีซิลิโคนข้อดีของไม่มีซิลิโคนคือ ซิลิโคนมันทำให้เกิดอาการอุดตัน และอันสุดท้ายที่ขาดไม่ได้เลยคือแหม POLLY ROSE จะขาด rose ได้ยังไงคะ rose คือความงามก็เลยเลือกที่จะมีส่วนผสมของ rose ด้วยซึ่งมาจากโพรวองส์นะคะเรียกได้ว่าส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยเกินราคาค่ะคุ้มค่าและอยากให้ทดลองนะคะ ช่วงสถานการณ์นี้ด้วยนะคะเราก็ต้องวางแผนให้รัดกุม การโฆษณาประชาสัมพันธ์ที่เราวางแผนไว้ก็คือการใช้ อินฟลูเอนเซอร์เป็นหลักแล้วก็ใช้ strategy คือ word of mouth ก็คือการบอกต่อ อินฟลูเอนเซอร์ที่เราเลือกก็จะต้องเป็นสาวที่มีความทันสมัย modern นิดหนึ่งค่ะดาราด้วยเหมือนกันนะคะที่เราเลือกใช้ แต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเป็นการประชาสัมพันธ์มากกว่า อุปสรรคแน่นอนค่ะก็เรื่องสถานการณ์โควิดนี่แหละจริงๆแล้วเราพัฒนาสินค้าไว้ก่อนหน้านั้นแล้วแล้วเราก็ จะกำหนดการ launch เมื่อไหร่ก็อาจจะมี ก็เลื่อนมานิดนึงคิดใหม่ไหมเพราะว่าเราอาจจะต้องชะลอไปก่อนไหมเอาให้มันแบบ ผ่านพ้นช่วงนี้ไปหยุดไว้ก่อนเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรยังไงคิดว่าอย่างที่คอนเซปต์หลักของเราก็คือเรา พัฒนาผลิตภัณฑ์ตัวนี้มาด้วยคุณภาพแล้วก็เราด้วยราคาเนี้ยในประเทศไทยเนี่ยคิดว่าใน range ราคาเนี้ยน่าจะตอบรับดีอยู่อุปสรรคอีกอันก็คือเราพัฒนา packaging อะไรต่างๆนานาครับก็มีอุปสรรคเหมือนกันทำมาแล้วยังไม่ตอบโจทย์แต่คือมันได้ราคาแหละเราทำมาแล้วนะมา survey บ้างแล้วแต่ก็ไม่ตอบโจทย์อ่ะ <laughs> ก็เป็นอุปสรรคอันนึงที่ต้องกลับไปรื้อใหม่เอา packaging ที่แพงขึ้นหน่อยก็ไม่เป็นไรอ๋อมีอันนึงก็คือจริงๆสูตร silicone free เนี่ย <laughs> สูตร silicone free นี่แพงนะ สุดท้าย ฉันตั้งใจมาแล้วล่ะว่าเราจะทำสิ่งที่ มีคุณภาพให้ คนได้ใช้อ่ะเพราะฉะนั้นนี่ก็ <laughs> go on ไปเลยค่ะ Inspiration ในการก้าวออกมาเนี่ยนะคะที่กล้าออกมานี่ก็คืออันที่หนึ่งคือ passion ก็คือเราอยากจะทำอะไรที่ เป็น passion ของเราที่เรามีอยู่ก็คือเราอยากทำแบรนด์ตัวเองและทำเครื่องสำอาง เวลาเราทำงานแล้วก็เรามี passion เนี่ยเราก็ทำออกมาได้ดีแล้วเราก็มีความสุขอันนี้คือจุดที่กล้าจะเปลี่ยน
ธนาคาร Thai Credit SME กล้าให้ คุณกล้าก้าวเรากล้าให้ ธนาคารไทยเครดิต Everyone Matters ใครไม่เห็นเราเห็น